เคยเข้าฟรี bet สี่ร้อยโอ้โหเจ็ดหมื่นสองแต่ bet สี่ร้อยเข้าฟรีสาวถ้ำคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะสวัสดีคนดูด้วยนะคะเจอกันกับแคทลี่อีกแล้วนะวันนี้สาวถ้ำเหมือนเดิมเลยอันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกนะคะที่แคทลี่เล่นสาวถ้ำ bet สี่ร้อยกับทุน หนึ่งหมื่น บาท จะเล่น bet สี่ร้อยจนกว่ามันจะเข้าฟรีนะคะเพราะว่า bet สี่ร้อยไม่มีให้ซื้อนะสำหรับเว็บเมซี่บูใครอยากลองเล่นตามแคทลี่นะคะชื่อเว็บเมซี่บูเติมไม่มีขั้นต่ำนะแล้วก็ไม่ต้องทำ turn ด้วยแคทลี่มีกลุ่มนะคะในกลุ่มจะเอาไว้พูดคุยกับยูทพูดคุยกับแคทลี่หรือว่าติดต่อแอดมินเวลาเติมเครดิตเข้าช้าหรืออะไรสามารถแจ้งแคทลี่ได้เลยนะคะหรือว่าใครแตกเกมไหนมาหรืออยากจะตามเกมแตกกับยูทเก่าๆแคทลี่ในกลุ่มก็สามารถเข้ากลุ่มกับสมัครยูทเว็บมาได้เลยเดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์สมัครเว็บไว้ให้นะคะกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะสามารถตามมาได้เลยนะ bet สี่ร้อยวันนี้นะคะเดี๋ยวเรา auto ไปห้าสิบหมุนสำหรับการปิดโบนะคะลุ้นเข้าฟรีอย่างเดียวเลยนะวันนี้กับทุนหนึ่งหมื่นและ bet สี่ร้อยถ้าไม่เข้าฟรีก็คือตุยนะคะบอกเลยถ้าไม่เข้าฟรีก็ไม่ต้องถอนกันแล้วนะ bet สี่ร้อยวันนี้อ่ะไม่เคยเล่นสาวถ้ำ bet สี่ร้อยนะเอาตามตรงเอาตามตรงเลยไม่รู้ว่ามันจะพาเกิดได้สักกี่แสนกี่หมื่นนะ <laughs> มาหนึ่งหมื่นทุนตอนนี้เหลืออยู่เก้าพันสองแล้วนะคะ bet สี่ร้อยไหลไปไหลต่อไหลต่อโอ้ bet สี่ร้อยไหลนอกได้ร้อยยี่สิบน้ำตาจะร่วงน้ำตาจะร่วงพี่ถ้ำได้ไหมเนี่ยโบ๊ะหน้าม่วงไปปิดโบมาไม่ค่อยดีเลยว่ะทุกคนโหไหลแบบก่ำมากโอ้โหไหลแบบก่ำมากเหลือห้าพันแล้วนะคะแป๊บเดียวเองอะหายใจยังไม่ทันทั่วท้องเลยโอ้โหโอ้ตายเหลือห้าพันถ้วนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ไม่อย่าไปหวั่นไหวต่อสิ่งแวดล้อมนะของสาวถ้ำมันใจต้องนิ่งไว้ก่อนใจต้องนิ่งไว้ก่อนนะคะใจต้องนิ่งไว้ก่อนไหลต่อไหมล่ะขอแบบ super mega win หน่อยได้ไหมล่ะพี่ถ้ำเอาดีๆเอาดีๆโอ้โหรอดชีวิตแล้วนะคะสาวถ้ำนะไหลนอกได้มา เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท bet สี่ร้อยนะคะทุกคนไอ้ยาต้องงานต้องงานโอ้ยเมื่อกี้เหลือไม่กี่พันนะใจร่วงไปตะตุ่มเอ้า bet สี่ร้อยสาวถ้ำเข้าฟรีเกมนะคะ สวยสวยงาม สวยงามเลย เข้าฟรีดูซิ bet สี่ร้อยให้เท่าไหร่เนี่ยแคทไม่เคยเลยเชื่อปะที่ไม่เคยเพราะว่าไม่เคยเล่น bet สี่ร้อยด้วยแหละก็เลยไม่เคยเข้าฟรี bet สี่ร้อยโอ้โหเจ็ดหมื่นสองแตก bet สี่ร้อยเข้าฟรีสาวถ้ำพระเจ้า พระเจ้าช่วย อย่างสวยเหอะดอกนี้ หู แปดหมื่นสองนะคะ หู ถ้ารู้ว่าแตกดีขนาดนี้นี่เล่น bet สี่ร้อยตั้งนานแล้วเนี่ย เชื่อไหมว่าแคทไม่เคยเล่น bet สี่ร้อยนี่เป็นคลิปแรกเลยนะ แคทไลฟ์ใน TikTok มาสี่ห้าเดือนแคทไม่เคยเล่นสาวถ้ำ bet สี่ร้อยเลย ถ้ารู้ว่ามันจ่ายดีขนาดนี้นี่เล่นมาตั้งแต่เดือนแรกแล้วเนี่ย ตามได้นะคะใครที่มีงบเยอะๆนะสำหรับสาวถ้ำ bet สี่ร้อย อย่างสวยเลยอะทุกคน โอ้โหแค่ไม้นี้ก็พอใจแล้ว มาแค่นี้ก็ไม่รู้จะพอใจยังไงแล้วเนี่ย โอ้โหเข้าฟรีมาเจ็ดหมื่นใครไม่ชอบบ้างอะทุกคน ถอนได้แหละโอ้โหไหลนอกมีหมื่นห้า สุดจัด สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะสำหรับสาวถ้ำ แตกแสนไปเลยดีวันนี้โอ้โห โห ทุนมาเท่าไหร่เนี่ยลืมไปเลยเนี่ย ทุนมาหนึ่งหมื่นนะคะ ทุนมาหนึ่งหมื่นตอนแรกเหลือสองพันกว่าเกือบไม่รอดไหลนอกได้มาเก้าพันเพิ่งฟื้นคืนชีพ แล้วหมุนต่อนะคะเข้าฟรีเกมได้มาอีกเจ็ดหมื่น โอ้โห โอ้โหสุดจัดขอแปดสิบหมุนแบบว่าเปิดโบหน่อยมาเผื่อไหลนอกได้ปัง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 พอใจแล้วนะคะทุกคน แตกมาเก้าหมื่นนะทุนหนึ่งหมื่นนะพอใจแล้วนะคะ หมดเจ็ดสิบสามหมุนนี้เดี๋ยวแคทลี่จะพอแล้วนะ หูสาวถ้ำรู้ไรไม่ต้องรู้งี้นะทุกคน ถ้าเล่น bet สี่ร้อยตั้งแต่แรกๆนะโหป่านนี้นี่ไปเป็นเศรษฐีนีแล้วเนี่ยเฉียวช่องหนึ่งมา เฮ้ยจะบอกตามตรงนะว่าฉันไม่เคยเล่นเนี่ย ไม่เคยเล่นเลยจริงๆนะ bet สี่ร้อยสาวถ้ำ อันนี้ครั้งแรกแบบไม่ได้โม้เลยเนี่ย ใครที่เป็นยุทธเก่าแคทแล้วมาดูน่าจะรู้นะว่าแคทไม่เคยเล่นจริงๆลำพัง bet ห้าสิบหกสิบโอ้โหพยายามจะไต่ bet ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยถ้ามี bet พันนี่คงอัดไปแล้วเนี่ยสาวถ้ำ <laughs> แต่ส่วนมากถ้าเป็นแบบ bet หลักพันอะไรขนาดนั้นมีแต่แบบ มีแต่เว็บนอกนะคะ แคทต้องบอกไว้ก่อนนะใครที่มีคนที่มาโปรโมทเว็บคล้ายๆแคทลี่เป็นคนไทยอะไรแบบแคทลี่อย่างเงี้ยแล้วมาโปรโมทว่าเว็บตรงแต่เติมขั้นต่ำไม่กี่ร้อยอ่ะแคทบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่นะคะ เว็บตรงจริงๆถูกกฎหมายไม่มีในไทยนะ เว็บตรงถูกกฎหมายมีแต่ข้างนอกประเทศนะคะ แล้วเว็บตรงส่วนมากนู่น เขาเติมขั้นต่ำกันเป็นพันทุกคน ขั้นต่ำเขาเติมกันเป็นพันเป็นหมื่นนู่นนะ ไม่มีนะเติมขั้นต่ำหรือว่าเติมไม่มีขั้นต่ำขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าร้อยแล้วบอก เว็บตรงเว็บตรงจ่ายจริงไม่ผ่านเอเย่นเนี่ยเอาไว้ อย่าไปเชื่อมันนะทุกคน <gasps> เข้าฟรีอีกหรือเปล่าเจ็ดหมื่นมาแน่โอ้โห เสียดายแย่เมื่อกี้ถ้าเข้าฟรีให้อีกนะโคตรเฟี้ยวเลยละ สาวถ้ำนะเมื่อกี้เข้าฟรีให้มาโอ้โห เดี๋ยวขอกินขนมก่อนนะทุกคน อืม เอ เอส เอ็ม อาร์ โหเมื่อกี้ไหลนอกได้มาหกพันหกนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ร่วงจากเก้าหมื่นนะถือว่าทรงเกมสำหรับ bet สี่ร้อยไหลนอกนี่ยังได้อยู่นะคะทุกคน ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่วะ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่จริงๆนะ โบะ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 โอ้โหอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วเข้าไหมเข้า หูอีกแล้วเหมือนแดจาวูเลย หมดความหวังละไม่เข้าก็ไม่เข้าขี้เกียจนั่งลุ้นละดูดิมันยั่ว scatter เรามาสองรอบแล้วนะแต่มันไม่ร่วงให้ครบสี่ตัวสิประเด็น โอ้โหดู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  ดูดูถ้าร่วงจากเก้าหมื่นนี่คัดจะพอแล้วนะ เอาเก้าหมื่นถ้วนพอแล้วกันถ้าไม่ไหลเราก็จบไว้ที่เก้าหูพันหกสวย เสียดายอ่ะ เดี๋ยวลองกดมือดิ เผื่อจะได้มาแสนถ้วนนะทุกคน แต่ดูแล้วเหมือนมันจะไม่มาให้อีกแล้วนะเพราะว่ามันเงียบๆเนี่ย แคทไม่ได้ big win เลยนะตั้งแต่ที่เข้า free game มาเมื่อกี้ เหมือนมันให้เราแบบอิ่มหนำสำราญแล้วอะ จากหนึ่งหมื่นบวกมาเก้าหมื่นนะคะทุกคนใครอยากลองตามนะคะเว็บเมซี่บูสามารถตามได้เลยนะเดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่วันรุ่งพรุ่งนี้ดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ